ไปดูพระสูตรนี้ในจักพระโอษ์ก็จะเป็นพระสูตรที่ยืนยันอีกทีว่าที่สุดโลกเนี่ยหาได้ในกายอันประกอบอยู่ด้วยสัญญาและใจนี้พระศาสดาบอกว่าแน่เธอที่สุดโลกแห่งใดอันสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติ เราไม่กล่าวว่าใครๆอาจรู้อาจเห็นอาจถึงที่สุดโลกนั้นด้วยการไปแน่เธอในร่างกายที่ยาวประมาณวานหนึ่งนี้ที่ยังประกอบด้วยสัญญาและใจนี้เองเราได้บัญญัติโลกเหตุให้เกิดโลกความดับสนิทไม่เหลือของโลกทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทไม่เหลือของโลกไว้ซึ่งเป็นการตรัสก,กับ โลหิตะเทวบุตรพระสูตรนี้จะมีสองพระสูตรที่เหมือนเหมือนกันเนื้อหาเดียวกันโลหิตะเป็นเทวดามหาพระาศาสดาที่เชตวันเข้ามาถึงที่ประทับแล้วอภิวาทยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสัตว์ย่อมไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติในโอกาสใดหนอแล อันนี้คำถามอันที่หนึ่งคำถามอันที่สองพระองค์อาจหรือหนอเพื่อจะทรงทราบเพื่อจะทรงเห็นเพื่อจะทรงถึงที่สุดแห่งโลกด้วยการเสด็จไปนี่ถ้าคนไม่ถึงก็คงตอบไม่ได้นะไม่รู้จะตอบยังไงที่สุดที่ไม่แก่นะไม่ตายไม่เกิด ด้วยการเสด็จไปด้วยการไปเนี่ยพระองค์เห็นไหมทรงทราบไหมพระศาสดาตอบว่าอาวุโสสัตว์ย่อมไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติในโอกาสใดแลเราไม่กล่าวโอกาสนั้นว่าเป็นที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็นควรถึงด้วยการไปสำนวนนี้ก็ดีนะ สมนานนี้ก็ดีไม่มีหรอกที่สัตว์จะไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายจริงๆคำว่าจุติอุบัติก็เป็นคำซ้ำอีกนั่นแหละก็คือจุติคือตายอุบัติก็คือเกิดในโอกาสใดเนี่ยเราไม่กล่าวโอกาสนั้นว่าเป็นที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็นควรถึงด้วยการไปไม่มีแน่นอนพอฟังเพียงเท่านี้เนี่ยโรหิตตะเทวบุตรเนี่ย ก็ตรัสว่าก็พูดว่าอัศจรรย์พระเจ้าข่าสิ่งไม่เคยมีได้มีขึ้นพระเจ้าค่าเท่าที่พระผู้มีพระภาคดำรัสนี้ว่าดูก่อนอวุโสสัตว์ย่อมไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติในโอกาสใดแลเราย่อมไม่กล่าวโอกาสนั้นว่าเป็นที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็นควรถึงด้วยกันไปเป็นอันตรัดดีแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญเรื่องเคยมีมาแล้วข้าพระองค์เป็นฤาษีชื่อโรหิตตะเป็นบุตรในบ้านมีฤทธิ์ไปในอากาศได้ความเร็วของข้าพระองค์นั้นเปรียบได้กับนายขมังธนูผู้มีธนูอันมั่นเหมาะศึกษาดีแล้วเชี่ยวชาญเคยแสดงให้ปรากฏแล้วพึงยิงลูกศรอ,อันเบาให้ผ่านเงาตาลด้านขวางไปได้ โดยไม่สู้ยากฉะนั้นการยกย่างเท้าแต่ละก้าวของข้าพระองค์เปรียบด้วยสมุดด้านทิศตะวันตกไกลจากสมุดด้านทิศตะวันออกเขาก้าวทีนี่ข้ามมาสมุดเลยนะแปซิฟิกนี่นะข้ามปุ๊บเลยทีเดียวเนละจากสมุดด้านตะวันตกถึงสมุดด้านตะวันออกเครื่องบินเราบินกี่ชั่วโมงนะนี่ก้าวขาทีเดียวนะอืม ความเร็วเขาเขากำลังบรรยายสรรพคุณความเร็วเขาฉะนั้นข้าพระองค์ข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญความปรารถนาเห็นปานนี้ว่าเขาเกิดความปรารถนาขึ้นว่าเราจะถึงที่สุดแห่งโลกด้วยการไปเกิดขึ้นแล้วแก่ข้าพระองค์นั้นผู้ประกอบด้วยกำลังเร็วเห็นปานนั้นและด้วยการยกย่างเท้าเห็นปานนั้นข้าพระองค์นั้นแล เว้นจากการกินการดื่มการเคี้ยวการลิ้มเว้นจากการถ่ายอุจจาระปัสสาวะเว้นจากการหลับและการบรรเทาความเหน็ดเหนื่อยเป็นผู้มีชีวิตอยู่ตลอดร้อยปีในคราวที่มนุษย์มีอายุร้อยปีแสดงว่าอาเขามาอยู่ในยุคนี้เองนะใกล้ๆเรานี่เองโลหิตตะนี่เนี่ย แล้วเข้าไปตลอดร้อยปีเหาไปตลอดร้อยปีไม่ทันถึงที่สุดแห่งโลกได้ทำกาละเสียในระหว่างทีเดียวนะตายก่อนตายคาหอนั่นเองอัศจรรย์พระเจ้าข่าสิ่งไม่เคยมีได้เกิดขึ้นแก่ข้าพระเจ้าเท่าที่พระผู้มีพระภาคตรัสพระดำํำรัสนี้ว่า ดูก่อนาวุโสสัตว์ย่อมไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติในโอกาสใดเราไม่กล่าวโอกาสนั้นว่าเป็นที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็นควรถึงด้วยการไปเป็นอันตรัสตีแล้วทีนี้ดูพระศาสดาตอบอีกครั้งหนึ่งดูก่อนอวุโสสัตว์ย่อมไม่เกิดย่อมไม่แก่ย่อมไม่ตายย่อมไม่จุติย่อมไม่อุบัติ ในโอกาสใดเราไม่กล่าวโอกาสนั้นว่าเป็นที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็นควรถึงด้วยการไปอันนี้อันที่หนึ่งนะยมแยกแยะดูดูดีๆในจากพระโอษฐ์เนี่ยตัดย่อเอามานะาขาดขาดรายละเอียดไปเหมือนกันจะขาดประเด็นนี้ว่าและเราย่อมไม่กล่าวการกระทําที่สุดแห่งทุก์เพราะไปไม่ถึงที่สุดแห่งโลก นั่นก็แสดงว่าต้องไปถึงที่สุดแห่งโลกนะแต่จากคำพูดแรกเนี่ยที่สุดโลกเนี่ยไม่อาจถึงได้ด้วยการไปแต่ต้องไปให้ถึงที่สุดโลกอ่าสองขยักนะขยักที่สามพระองค์ก็บอกว่าแต่เราย่อมบัญญัติโลกเหตุเกิดแห่งโลกความดับแห่งโลกและปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับแห่งโลกพระองค์เนี่ยทรงบัญญัตินะ เหตุเกิดมันความดับมันปฏิปทาให้ถึงความดับเนี่ยของโลกเนี่ยโลกโลกโกในอัตภาพอันมีประมาณวาหนึ่งมีสัญญาและมีใจนี้เท่านั้นนั้นที่สุดเนี่ยที่โยมจะเคลื่อนไปเนี่ยไม่มีทางถึงแต่ปรากฏว่าพวกบอกว่าในกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งเนี่ยที่ยังประกอบด้วยสัญญาและใจ พระองค์บอกนะนี่แหละที่สุดของโลกที่พระองค์ทรงบัญญัติและต้องไปให้ถึงที่สุดโลกเนี่และใครจะไปถึงที่ไม่ตายด้วยการไปเนี่ยไม่มีก็แสดงว่าที่ที่ไม่ตายสัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติต้องกลับเข้ามานี่ใช่ไหมและก็ต้องมาให้ถึงที่สุดถึงจะถึงที่ที่ไม่ตายและที่สุดนั้นก็อยู่ในกายนี้ อันประกอบด้วยสัญญาณและใจเห็นไหมว่าสัตตานังเนีทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในนี้ย่อเข้ามาให้ละเอียดละเอียดละเอียดไปเรื่อยพอกายนีแาายนญญ้แล้วเราก็รู้ว่ากายนี้มีวิญญาณครองใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่าวิญญาณเป็นอนัตตาก็ต้องเข้ามารู้ในสิ่งที่รู้วิญญาณอีกทีหนึ่งนะสิ่งที่กำลังมีฉันทะราคะนันทิตัหาในวิญญาณอืม ใช่ไหมซึ no ่งมันก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนมันก็อยู่อยู่กับเรานี่เองดังนั้นนิพพานความไม่ตายอยู่กับเรานี่แหละเดินติดไปกับเราตลอดเนี่ยแต่เราเข้าถึงหรือสัมผัสมันไม่ได้เพราะเราไปพอใจของใหม่ตลอดพอวิญญาณเกิดมาปุ๊บเราก็เกาะวิญญาณดวงนี้ดับดวงใหม่เกิดปุ๊บเราก็เกาะเราเลยไม่รู้จักไอ้ตัวที่ไปเกาะสักทีหนึ่งไอ้ตัวที่ไปเกาะเนี่ยก็ไม่เคยหยุดเกาะ ฉันทะราคะนันทิตัาหาไม่ไปปราดแล้วคือไม่หมดไปสักทีเมื่อไม่หมดมันก็เกาะเกาะอะไรเกาะวิญญาณตลอดเกาะเกาะตลอดวิญญาณก็ดับไปเกิดดับไปเกิดก็เกาะใหม่เกาะใหม่ตลอดสังสารวัตรพวกเราทําอย่างนี้ตลอดเห็นไหมอ่าพิจารณาดูดีดีโยนิโสดีดีดังนั้นนิพพานมันไม่ได้ไกลไม่ได้อะไรเลยนะ เพียงแต่พระพุทธเจ้าให้เราวางของหนักเข้าใจไหเนี่ยวางขันห้าให้ได้วางของหนักให้นำวางให้มันหมดให้มันครบพอวางรูปได้หมดเนี่ยโอรัมพาที่ยสังโยสังโยชน์เบื้องต่ำก็หมดไปหนึ่งก้อนใหญ่กามภพใช่ไหมอ่าแล้วก็เหลือนามธรรมอีกนะส่วนหนึ่งนะซึ่งถ้าเราวางก้อนใหญ่ได้หนึ่งก้อนขาดเนี่ยปริพานธ์แน่นอนนะอ่า นั้นก็เหลือก้อนนามธรรมซึ่งก็อ่ะโอเคอาจจะใช้เวลาอสองหมื่นกับส0 0 0มกับห0 0 0ืกับนะอย่างพวกได้สดับแล้วไปได้อากินจัญญาจตนะอะไรก็อ้าวนานที่สุดก็ประมาณนั้นรา้เราก็ปรินิพานดังนั้นมาสรุปว่าพระองค์ให้เราดูอะไรให้เราเนี่ยดูสิ่งที่เรากำลังยึดอยู่รู้จักมัน ดังนั้นอริยสัจสี่เนี่ยมันเป็นความจริงของของปลอมตัวนี้ว่าของปลอมเนี่ยมันมีเกิดมีดับนะสัจจะอริยสัจจังเนี่ยสัจจะอันประเสริฐความจริงอันประเสริฐเนี่ยความจริงอันประเสริฐบางทีเราเรานึกว่ามันเป็นมันเป็นตัวนิพพานเลยแต่ตัวนิพพานเนี่ยปัญญัติไม่ได้อีกแต่กลายว่าความจริงอันประเสริฐเป็นความจริงของสิ่งที่เราเข้าไปยึด ว่ามันมีสมุทัยนะมันมีนิโรธคือมีเหตุเกิดมีความดับและมีวิธีดับทุกต้องกำหนดรู้นะอุปทา,านขันห้าขันห้าเนี่ยเราต้องรู้จักมันต้องกำหนดรู้มันนะมันมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและต้องรู้นะว่ามันมีเหตุเกิดและต้องรู้นะว่ามันมีความดับและต้องรู้วิธีดับมันนะซึ่งพระศาสดาก็เคยตรัสบอกว่าใครเนี่ยจะละ โอรัมภาคียสังโยชน์เนี่ยสังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำห้าประการเนี่ยโดยที่ไม่รู้มัควิธีเนี่ยไม่ใช่ฐานะไม่เคยได้สดับในกรรมตถาคตเนี่ยไม่ใช่ฐานะเลยที่จะดับได้ที่จะละได้ดังนั้นเราต้องมารู้ก่อนมาได้ยินได้ฟังคําพระองค์ทีนี้พอเรามาได้ยินได้ฟังแล้วพระอ,องค์ก็ให้เราเนี่ยละความเพลินให้สํารวมใจ อยู่กับกายเอาใจมาอยู่กับกายที่เดียวเอามาเพื่ออะไรเพื่อหเห็นอริสัตนี่แหละเห็นความจริงอันประเสริฐเนี่ยว่ากายเนี่ยก็เกิดดับใจที่รู้กายก็เกิดดับทุกอย่างที่ใจไปรู้เกิดดับทุกอย่างเกิดดับหมดเลยดังน,นั้นนี่คือความจริงอันประเสริฐเมื่อเรารู้ความจริงอันประเสริฐเนี่ยพระศาสดาเรียกว่าเรามีวิชาอาวิชาความไม่รู้ หมดไปความไม่รู้อันใดในอริสสัต4สความไม่รู้อันนั้นชื่อว่าอวิชาเห็นไหมเท่ากับว่าเราจะรู้เรื่องทางโลกกี่ปริญญาก็ตามแต่ถ้าไม่รู้อริสสัตสีเนี่ยศูนย์เลยแก้ตายไม่ได้ออกจากความตายไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่สําคัญคือต้องรู้วิชานี้อริสสัตสีต้องได้สดับก่อนสดับมากคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างนี้ด้วยทิฏฐิ นี้เราดูที่พระศัสดาตอบกับโลอิตะเทวบุตรซึ่งลงมาสู่เชตวันสว่างสวัยไปทั่วเลยเทวดาชอบลงมากลางคืนเนาะและมักจะลงมาตอนกี่โมงประมาณสี่ทุ่มอ่าปฐมยามล่วงไปแล้วอ่าเป็นเวลานอนของพวกเราพอดี เทวดาเข้ามาเยี่ยมซะหน่อยพระศาสดาตรัสว่าในอัตภาพที่มีประมาณวานหนึ่งมีสัญญาและมีใจนี้เท่านั้นพระองค์ได้บัญญัติโลกเหตุให้เกิดโลกเห็นไหมว่าอเลยสัจสีเนี่ยสามารถปรับไปได้เนี่ยทุกสมุทัยนิโรธมรรคก็คือโลกเหตุให้เกิดโลก,ก,โลกความดับของโลกปฏิปทาติถึงความดับไม่เหลือแห่งโลกคําว่าทุกนี่ก็คือโลกหรือทุก คือโลกโลกคือโลโกความมืดความมืดความบอดก็คืออวิชาอวิชาก็คือความไม่รู้ในอริสสสีนะโยงกันโยงกันสามารถพูดได้หมดเลยพูดได้แบบอื่นก็ได้การบัญญัติพระองค์จึงบอกว่าคําว่าทุกเนี่ยบัญญัติไปได้โดยอเนกปริยายนับไม่ถ้วนเลยหลายมุมนะหลายแง่หลายมุมในการไหนไหนที่สุดแห่งโลก อันใครไม่พึงถึงด้วยการไปก็แสดงว่าในการใดๆก็ตามอาการลิโ,โกเลยอันนี้ใครก็ตามจะถึงที่สุดโลกด้วยการไปเนี่ยไม่มีทางวันนี้เราถ้าเราศึกษาระบบดวงดาวกาแล็กซีจักรวาลเราจะเห็นว่ามันยิ่งใหญ่มากการก้าวเท้าของโลหิตตาเนี่ยแค่สมุดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นแค่เศษทุลีของ กาแล็กซีของจักรวาลทั้งหมดว่าเรียกว่าระบบสุริยะของเราเนี่ยดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยมันแค่ฝุ่นทุลีของกาแล็กซีและแกาแล็กซีในระบบจักรวาลทั้งหมดเนี่ยมันก็มีเป็นแสนแสน,แสนล้านล้านนับประมาณไม่ได้ของกาแล็กซีเลยกาแล็กซีนี่ยิบแบบดวงดาวเลยดังนั้นการก้าวเท้าของเขานี่มันโอ้มันน้อยมากนะเขาคิดว่าเขามีฤทธิ์เขาเร็วไปนะ ต่อให้เดินทางด้วยแสงเนี่ยซึ่งเราทราบในพระสูตรแล้วว่าผู้มีฤทธิ์เนี่ยเดินทางด้วยความเร็วประมาณขนาดไหนที่เคยคำนวณตอนนั้นก็คือประมาณเอ่อเป็นเท่าของเสียงไม่ถึงแสงประมาณ 4- 5หเท่าเสียงเพราะพระเจ้าใช้การที่โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองเนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่เนี่ยพระองค์คำนวณตรงนั้นแล้วก็บอกเทวดาเนี่ยเร็วกว่านี้นะอา่าอย่างนี้ทีนี้ เรามาเทียบแสงเนี่ยแสงก็เร็วกว่ามากเร็วกว่าทเทวดาหอมากเลยแต่แสงเนี่ยยังใช้เวลาเดินทางไปในแต่ละกาลซีเนี่ยเป็นแสนปีเป็นล้านปีด้วยความเร็วเท่าแสงดังนั้นโลหิตตาเนี่ยต่อให้ตายแล้วตายเล่าตายอีกกี่รอบเนี่ยก็ยังไม่ถึงที่สุดของระบบโลกธาตุและระบบโลกธาตุนี้เนี่ยก็มีการพังพินาศแตกทำลายไปได้ ระบบโลกธาตุตรงนี้เป็นกามาพบเนี่ยดินน้ำไฟลมตรงนี้เหนือขึ้นไปเป็นรูปประพบเหนือขึ้นไปเป็นอรูปภพบถามว่าระบบของเวลาเนี่ยมันเป็นระบบอะไรระบบของเวลาเนี่ยจริงๆมันไม่มีหรอกมันมีระบบที่ใช้เป็นแกนอ้างอิงเพื่อให้เกิดระบบของเวลาขึ้นระบบนั้นก็คือระบบแห่งการเสื่อมนั่นเอง ระบบแห่งการเกิดขึ้นระบบแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วเป็นกฎที่พระศาสดาตรัสกับพระนอนุนว่าอนุนกฎแห่งการบังเกิดขึ้นก็ดีกฎแห่งก,การเปลี่ยนไปก็ดีกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้วก็ดีบัญญัติขึ้นเพื่อหมดธรรมเ่าไหนบัญญัติขึ้นเพื่อขันห้าดังนั้นเวลาในการที่เราจะนับเวลาในพรหมโลกในรูปประพบเนี่ยซึ่งรูปภพบเนี่ยเขามองเห็นพวกเรา ในการ,รมาพพระองค์จึงใช้หน่วยนับเวลาของพวกรูปภพ,พว่าเป็นกับคือระบบโลกธาตุเนี่ยพังไปแล้วจะเจริญขึ้นหนึ่งวงรอบเห็นไหมดูละคงรูปภพ,พเนี่ยไม่มีอะไรมา,มาเป็นแกนอ้างอิงเท่าไหร่นะแกนอ้างอิงเนี่ยก็เลยใช้ใช้ตัวกามาพ,พเนี่ยเป็นหลักว่าพังไปรอบหนึ่งนะ เกิดดวงจันทร์องค์ทิศขึ้นหม่อีกรอบหนึ่งหนึ่งรอบเทวดานี้มีอายุกี่รอบสองหมื่นรอบสี่หมื่นรอบหกหมื่นรอบนึ่งก็เลยเป็นอายุของพวกเทวดาชั้นอากาสาชั้นวิญญาณัญจายนะอากินจัญญานยนะแล้วก็ของพวกรูปภพคือปรมากาย์อาก็หนึ่งวงรอบนะขึ้นไปอาภัสระสองวงรอบขึ้นไปสุภกินหาสี่วงรอบขึ้นไปเวหะพละห้าร้อยวงรอบ ก็โดยอาศัยแกนอ้างอิงคือตัวเกิดเสื่อมดับพังแล้วก็เริ่มเกิดใหม่อย่างนี้อันนี้ก็ลองดูเปรียบเทียบเรื่องระบบของเวลาหน่วยนับหน่วยนับของเวลาที่ทำไมพระศาสดาพอขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นรูปภพอรูปภพเนี่ยเปลี่ยนอายุไขเป็นคำว่ากับแต่เทวดาในกรรมภพเนี่ยยังเป็นปีอยู่นะยังเป็นปีแต่เป็นปีที่ ใช่ไหมแล้วก็มีการเปรียบเทียบปีทิพย์กับปีของมนุษย์เช่นดาวดึงเนี่ยวันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงเท่ากับ100ปีมนุษย์ตัวเลขกลมๆดิแต่ถ้าจาตุมาราชิกะเนี่ยวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่ากับ50ปีมนุษย์ตัวเลขมันไม่ค่อยกลมก็เลยมักจะเอาดาวดึงเนี่ยมาเปรียบเทียบขึ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งก็คือ100ปีเทวดาการ,รมภพบยังกินอาหารอยู่ ยังมีวันคืนนะ,ะมีวันคืนมีการนับระบบการนับคล้ายๆกับของมนุษย์เป็นแต่เพียงละเอียดปราณีตกว่าอันนี้ก็บอกเลยไปเพื่อลองให้เปรียบเทียบดูว่าลักษณะของที่สุดของโลก,โลกและการเปรียบเทียบการนับเรื่องของความเสื่อม พระศาสดาใช้อะไรมาเป็นเกณฑ์บ้างพระองค์บอกว่าในการไหนๆที่สุดแห่งโลกอันใครๆไม่พึงถึงด้วยการไปและการเปลื้องตนพ้นจากทุกย่อมไม่มีเพราะไม่ถึงที่สุดแห่งโลกดังนั้นใครจะปลดเปลื้องทุกความแก่เจ็บตายโดยไม่ถึงที่สุดโลกเนี่ยไม่ได้ ถ้าคุณยังอยู่ในโลกในโลโกโลเนี่ยยังไงก็ต้องตายนะย้อนกลับมาอีกทีใช่ไหมเพราะว่าการพ้นทุกเนี่ยมีไม่ได้หรอกหรือย่อมไม่มีเนี่ยเพราะไม่ถึงที่สุดแห่งโลกดังนั้นก็คือต้องไปให้ถึงที่สุดแห่งโลกแต่ที่สุดแห่งโลกก็ไม่สามารถถึงได้ด้วยการไปต้องกลับมาที่นี่ย้อนกลับมาที่นี่คำซับซ้อนนะ,ะ <laughs> <laughs> เพราะฉะนั้นแล ท่านผู้รู้แจ้งโลกมีเมธาดีเมธาแปลว่าปัญญาหรือความรู้นะอ่ะคำว่าเมธาความรู้ความฉลาดหรือปัญญาเมธาดีก็คือปัญญาดีนะม,มีเมธาดีถึงที่สุดแห่งโลกมีพรหมจรรย์อยู่จบแล้วพนะรหมจรรย์ให้เราทราบว่าคืออะไรมักมีองค์แปด แต่ก่อนเราคิดว่าปรมาจันก็คือการรักษาความบริสุทธิ์อะไรเนี่ยอย่างเดียวมันมันแคบไปอ่ะมันน้อยมากเลยอืมเป็นผู้มีบาปอันสงบรู้ที่สุดแห่งโลกแล้วย่อมไม่หวังโลกนี้และโลกหน้าโลกนี้ก็ไม่มีความหวังแล้วนะคนประเภทนี้ไม่หวังอะไรในโลกนี้แล้วก็ไม่หวังอะไรในโลกหน้าเขามีที่หวังของเขาแล้ว คือที่สุดโลกคือเขาหวังไกลหวังสูงอะหวังความละเอียดถึงที่สุดเลยหวังถึงความที่เข้าไปถึงไอ้ตัวที่ไปจับเนี่ยจับขันท่าเนี่ยนะต้องการเจอตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยความปรารถนาของเขาเป็นอย่างนี้พระองค์ก็เลยบอกว่าย่อมไม่หวังโลกนี้และโลกหน้าคําพูดอย่างนี้นี่ไกลาจากปุถุชนมากนะเนี่ยปุถุชนยังโลกธระทแปอยู่เลย ใช่ไหมเออความหวังในชีวิตมันต่างกันแหละและนี่แหละคือสิ่งที่พระศาสดาบอกมันคือความยิ่งใหญ่ไงความยิ่งใหญ่มากนะ